ใครจะฟังก็กำหนดฟังที่ศูนย์กลางกาย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกรรม กรรมในด้านครอบครัว คนเราเกิดมาเนี่ยในชาติที่แล้วเราทำกรรมไว้ โดยท่านรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี แต่กรรมมันให้ผลได้ตลอด อดีตชาติเราอาจจะไม่รู้หรอกกรรมคืออะไรอะไร ทำไปทำผิดทำอะไรไปตลอดเวลา แต่กรรมอ่ะพระพุทธเจ้าบอกแม้แต่น้อยนิดก็อย่าไปทำมันให้ผลตลอด แล้วแต่ว่ากรรมนั้นมีเหตุมีปัจจัย ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมา มันไม่เหนือ มันไม่มีอะไรเหนือกรรมไปได้นะ ยังพูดถึงในชีวิตครอบครัวเนี่ยบางทีเราจะเห็นบางครอบครัวก็โอ้โหผัวเมียรักใคร่กันดี ลูกเต้าสามัคคี เป็นคนดีกันหมดพากันเข้าวัดเข้าวา แต่บางครอบครัวโอ้โหมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ตีกันมั่งทะเลาะกัน ลูกเต้าก็ไปคนละทิศละทางเห็นไหมตอนนี้มันก็เป็นกรรมอดีตชาติของเรา แต่พวกนี้จะเลิกกันไม่ได้ ต่อให้เข้าโรงพยาบาลทะเลาะกันตีกันแทงกัน บางคนบางครอบครัวถึงกับฆ่ากันตาย เพราะพวกนี้อดีตชาติเขาก็มีกรรมร่วมกันมา กรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าน้อยนิดก็จะไปทำเห็นไหม อย่างพวกอดีตชาติเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนเห็นไหม วิธีทำที่จะมาแก้แค้นกันที่ดีที่สุดก็คือการจองเวร บางคนในชาติที่แล้วเป็นศัตรูกัน จะต้องทำยังไงให้มันเจ็บใจที่สุดมันก็ต้องไปเกิดเป็นลูกมัน หรือไปเกิดเป็นพ่อเป็นแม่มันจองเวรกันมาก่อน เห็นไหมมาชาติที่นี้ มาชาตินี้ บางคนก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่บางคนก็ฆ่าลูกเห็นไหม เพราะอดีตชาติเป็นศัตรูกันมาก่อนนะเนี่ย เพราะฉะนั้นคนเราอ่ะไม่ว่าเราจะแค้นใครยังไงก็ตาม ก็อย่าไปอาฆาตจองเวรถือว่ากรรมใครกรรมมันอโหสิกรรมกันไป ถึงแม้เราอโหสิกรรมเขาไม่อโหสิกรรมให้เรา เขาก็ต้องไปเจอคู่กรณีใหม่ แต่กับเราจบ ในชาตินี้โอเคเราอโหสิกรรมให้เขา แต่ว่าเขาก็ต้องไปหาถ้าเขายังอาฆาตแค้นเราอีกเขาก็จะต้องไปหา เจ้ากรรมนายเวรใหม่ที่มีเหตุมีปัจจัย ที่ทำให้เขาต้องมาเจอแบบนั้นเห็นไหม มันอยู่ที่ว่า เราจะทำใจได้แค่ไหนเห็นไหม ถ้าเรามีสติรู้อยู่ลมหายใจใครจะทำอะไรเราก็ช่างมัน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  เราจะไปอาฆาตมาตร้ายเขา ไม่ว่ากรรมเล็กกรรมน้อยก็อย่าไปทำ บางคนเนี่ย เอ๊ะ ทำไม พอแต่งงานปุ๊บ โอ้โห คนอื่นอยู่ดีมีสุข เขารักใคร่กันดี แต่ครอบครัวของเรา ตัวของเราเนี่ย ทำไมเราต้องมีปัญหาในครอบครัว ทั้งๆที่เราก็เออ ดีทุกอย่างทำดีกับสามีกับลูกกับ ภรรยาเรา แต่ทำไมเขาถึงมาทำแบบนี้กับเรา ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ อ่า บางคนก็ อ่า ไปมีคนอื่น ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้เราเจ็บใจมาก อาฆาตแค้นมันเห็นไหม เราก็ต้องคิดว่าชาติที่แล้วเราต้องทำเขาไว้ ชาตินี้เขามาเอาคืนเห็นไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังอาฆาตมาตร้ายยังคิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ปล่อยวางใจเห็นไหม ชาติหน้าเราก็ต้องไปเจอกันอีกเห็นไหม แต่ถ้าชาตินี้เราทำใจได้ ชาติที่แล้วเราคงไปทำเขามา ชาตินี้มันมาเอาคืนเรา อโหสิกรรมกันไป จบกันในชาตินี้ อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลยเห็นไหม เราก็จะมีความสุขใจเราก็จะสบายเห็นไหม ใจเราก็จะไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์อะไรเลย พอสุดท้ายมาเห็นไหม เราก็ปล่อยวางได้ เราตายชาตินี้ไปค่ะ เกิดไปเกิดชาติใหม่เห็นไหม เราก็จะไม่มีศัตรู ไม่มีใครมา อาฆาตพยาบาทเรา เราก็ไม่อาฆาตใครเห็นไหม เราก็อยู่เย็นเป็นสุข มันอยู่ที่ใจการวางใจอย่างเดียวนะบางคนลูกเต้าออกมาไม่ดีทำให้เราทุกข์ทรมานเห็นไหม ในชาติก่อนๆเราต้องทำไว้ เราทำไว้ชาตินี้มันมาเอาคืนเราเห็นไหม มีเหตุขนาดเราโอ้เลี้ยงดูอย่างดีอะไรเนี่ยลูกบางคนมันก็ เพราะว่าหนึ่งจิตวิญญาณที่มามาเกิดเป็นเขาอะในชาติที่แล้วทำไม่ดี ต่อให้เราทำดีแค่ไหนเห็นไหม เขาก็ไม่เห็นความดีของเรา เขาก็ต้อง เพราะฉะนั้นนะเราต้องทำใจชีวิตใครชีวิตมัน เขาก็มีจิตวิญญาณของเขาที่จะต้องมาเกิดเราก็ เราก็ เลี้ยงดูตามฐานะแม่ของเราหน้าที่ของเราได้แค่ไหนแค่นั้น เราอย่าไปทุกข์อกทุกข์ใจกับลูกกับหลาน เพราะหนึ่งทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองหมด เพราะฉะนั้นอยู่ที่ใจเราอย่างเดียวเลยเราต้องเออทำใจเราให้เรารู้พอเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าเออ กรรมนี่มันมีจริง เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ เราดีอย่างนู้นอย่างนี้ในชาตินี้เราไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อนทำไมมันต้องเป็นเราเห็นไหม ลูกเราก็ดีเห็นไหมแต่ทำไมลูกเราต้องประสบเคราะห์กรรม เราต้องประสบเคราะห์กรรมแบบนี้เห็นไหมชาตินี้ดีแต่ชาติที่แล้วเราไม่รู้ไงเราทำอะไรมาบ้าง เราต้องทำไม่ดีเราต้องพิจารณาก่อนไม่ว่าเหตุอะไรจะเกิด แก่เราก็ตามกับคนรอบข้างเราก็ตาม สิ่งแรกที่เราต้องคิดพิจารณาก่อนนะว่าเรามีผิดอะไรหรือเปล่า ในชาตินี้ที่เรามีทำอะไรหรือเปล่าที่เราผิดในชาตินี้ แต่ชาตินี้เราพิจารณาแล้วไม่มีอ๋อแสดงว่าชาติที่แล้วเราทำไว้ เราต้องยอมรับกรรม เราทำไว้ ทำไมบางคนโอ้ ทำไมต้องเกิดมาลำบากยากแค้นไม่เป็นไม่เหมือนคนอื่นเขาทำมาหากินลำบากเห็นไหม เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราทำกรรมดีไว้ทำไมเราไม่ไปเกิดเป็นลูกคนรวยเป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีเห็นไหม มันเพราะอะไรเราต้องมาเกิดในสภาพแบบนี้เห็นไหมเพราะกรรมคือการกระทำของเราในชาติก่อนๆที่เราทำไว้ มันก็ให้ส่งมาถึงมาถึงชาตินี้เห็นไหม ที่เรารับเพราะฉะนั้น ในชาตินี้เรารู้ละชาติที่แล้วเราอาจจะไม่รู้ก็ได้เราอาจจะไม่ได้เจอพุทธศาสนาหรือว่าเจอแต่เรา ยังโง่อยู่ อวิชชาเยอะ ยังโง่อยู่ทำอะไรตามใจตัวเองเห็นไหม ชาตินี้มันส่งผล ชาตินี้เรารู้ละโอ้โหแสดงว่าชาติที่แล้วเราทำไม่ดีไหมชาตินี้เราถึงลำบากยากแค้นไม่เหมือนคนอื่นเขา หากินลำบากครอบครัวมีปัญหาโอ้สารพัดสารเพที่ประดังเข้ามาเห็นไหม ชาตินี้เราฉลาดนะ ทานศีลภาวนาเราต้องทำเห็นไหมเพราะว่าเกิดในชาติต่อไปเราจะดีขึ้นเราก็จะเหมือนคนที่เออเขาอยู่ในศีลในธรรมครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกเต้าไม่มีปัญหา เนี่ยให้เรามา คิด พิจารณาดูว่ามันจริงหรือไม่จริงใช่ไหมเราดูก่อนก็ได้ดูว่ามันจริงไม่จริงนะเราดูว่าเออบางคนโอ้ไม่เชื่อหรอกกรรมไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อการเกิดใหม่ว่าเกิดทีเดียวตายทีเดียวเห็นไหมถ้าคิดอย่างนี้ปุ๊บเราต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะทำไมคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ทำไมบางคนรวยบางคนจนบางคนอายุยืนบางคนทำไมอายุสั้นเห็นไหม ถ้าเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วอ๋ออดีตชาติมันมีจริงเห็นไหมยิ่งเรามาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ มานั่งสมาธิมาคิดพิจารณาเราจะรู้เลยว่า กรรมนี้มันมีจริงเห็นไหม ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง ให้เรายอมรับให้ได้ว่าเออชาติที่แล้วเราทำไม่ดีมา เราแก้ตัวใหม่เพราะเรายังมีโอกาสแก้ตัวในชาติต่อไป ถ้าเรายังทำไม่ดีอีก ศีลไม่ดีสมาธิไม่ดีปัญญาไม่ดีเห็นไหม ชาติต่อไปเราก็จะเกิดอย่างนี้อีกเราจะเอาอีกแล้วเห็นไหม ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆถ้าชาตินี้มันไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเห็นไหมเราต้องเกิดให้มันดีกว่าเดิม ชาติที่แล้วเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะ มันจะโง่อยู่แต่ชาตินี้เราฉลาดแล้วเรามีปัญญาแล้วเราต้องเกิดให้มันดีขึ้น ให้ทุกคนไปคิดพิจารณา บ่อยๆนั่งสงบปุ๊บเราคิดเอาคนรอบข้างเรานี่แหละไม่ต้องไปเอาคนไกลตัวเรา เพราะเราจะรู้เลยเห็นไหมชาตินี้บางคนทะเลาะกันตลอดดูสิครอบครัวเขาอยู่เย็นเป็นสุขนะอยู่หรืออยู่นอนอยู่ร้อนนอนทุกข์ ให้พวกเราไปคิดพิจารณาดู